การแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลต้านภัยยาเสพติด Bangpoo Volleyball Champion ครั้งที่ ห้า ประเภทรุ่นประชาชนชายรอบ แปด ทีมสุดท้ายและชิงชนะเลิศค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานันทนาการและลานวัฒนธรรมเทศบาลตำบลบางปู เทศบาลตำบลบางปูนำโดยนายธีรพลชุนเจริญ นายกเทศมนตรีตำบลบางปู จัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลต้านภัยยาเสพติด Bangpoo Volleyball Champion ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทรุ่นประชาชนชายรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะคะ ผลการแข่งขันจบลงทีมภูติอนันต์แพ้ทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับ ศูนย์ต่อสอง เซต ทีมเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณชนะทีมยูนิตี้ สองต่อศูนย์ เซต ทีมตองแปดวอลเลย์บอลแพ้ทีมบายธีรดา สองต่อศูนย์ เซต และทีมบริษัทไอคอนิกซับแอนชนะทีมนินจา วี ซี สองต่อศูนย์ เซตค่ะ ส่งผลทำให้ทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับ ทีมเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณ ทีมบายธีรดา และทีมบริษัทไอคอนิกซับแอนผ่านเข้ามาแข่งขันกันในรอบ สี่ ทีม โดยทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับพบกับทีมเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณ ผลการแข่งขันจบลงทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับ เอาชนะทีมเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณ สองต่อศูนย์ เซต และทีมบายธีรดาเอาชนะทีมบริษัทไอคอนิกซับแอน สองต่อศูนย์ เซต ทำให้ทีมบายธีรดาผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับ และทีมบริษัทไอคอนิกซับแอนชิงที่สามกับทีมเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกตสุวรรณค่ะ โดยมีนายเอกลักษณ์ศรีชมพันธ์รองนายกเทศมนตรีตำบลบางปูเป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยคุณณรัชนี วงศ์เจริญศิลป์ ภริยารองนายกเทศมนตรีตำบลบางปู คุณแสงเดือนเรืองอร่าม เลขานุการส่วนตัวนายกเทศมนตรีตำบลบางปู นายบรรจงโตสงวน นายณรงค์บุญช่วย นายสมศักดิ์โกทัน ที่ปรึกษาภาคประชาชน และนายนาวีเรืองอร่าม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางปู ร่วมกันมอบเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัล และเงินรางวัลจำนวน สี่พัน บาท ให้กับทีมอันดับสาม ได้แก่ ทีมบริษัทไอคอนิกซับแอน ส่วนทีมที่ได้อันดับสอง ได้แก่ทีมนินจาวอลเลย์บอลคลับ รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัล และเงินรางวัลจำนวน หกพัน บาท และทีมที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีมบายธีรดา รับเหรียญรางวัล ถ้วยรางวัล และเงินรางวัลจำนวน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ขอบคุณเอ่อศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาของบางปูนะคะที่จัดแมตช์ดีๆจัดการแข่งขันได้ยอดเยี่ยมมากค่ะขอบคุณมากที่ทำให้นักกีฬาต้องแบบมาแข่งขันกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ